ใจได้ดีมากเลยเพื่อน
ไม่มีใครจนเกินไปกว่ากูแล้ว
เออ
อกหัก
อยู่เงี้ย
เพียงครั้ง
เมื่อไหร่จะกลับมาหาพี่น้ำค้าง
ยัง ไม่ตา
มึงบอกให้เจ้าภาพปิดเพลงเดี๋ยวนี้นะ
ยของข้า เสียดาย
น้ำค้าง
คนที่เคย รักกัน
ร้องอะไรอากาศยิ่งหนาวหนาวอยู่
มาหลอกมาหลอน ซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน
แอบมาหักเอาหำไปหั่น มาบันแล้วโบกบอยบิด ไอ้อุ้ยอีไง ไอ้ขุน กูลูดตะปูมาเลยกูรู้สึกได้
ไอ้คอร์ด
ไอ้ขุน
มึงนี่
เอ้ย
ต้องเสริมตลอดเลยนะ
หันไปได้ อะไร
ไอ้ว่ามันคมขนาดนั้นเชียวเหรอ
เอ อ
มึงถอนตะปูไปเลยหรือไง
กูไม่รู้
ถอนตะปู นั่นไงตัวตะปู
ไม่ใช่ อะไร มึงจะมาดูอะไรเดี๋ยวเก็บตังค์แม่งเลย
พี่ขุน จ๋า
เฮ้ย
คิดถึงจัง
มีอะไรอีกนะสมควร
ไม่มี
รู้ข่าวแล้วใช่ไหม
ข่าวอะไรอ่ะ
ก็รู้ข่าวที่น้ำค้างทิ้งพี่ไปแล้วนี่ไง
อ๋อเหรอ โอ้
ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลย เรื่องชาวบ้านเนี่ยเองนั่นแหละรู้ดีสมควร ทำไม
เขาไม่ได้ว่า
ที่มาหาพี่เนี่ย จะมาสมน้ำหน้าพี่ใช่ไหม
ไม่
จะมาเยาะเย้ยพี่ใช่ไหม ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะสมควรฮะเห็นคนอื่นล้มหน่อยไม่ได้เนี่ยซ้ำเติมใช่นะ เอาสิจะพูดอะไรจะเยาะเย้ยอะไรจะสมน้ำหน้าอะไรอยากพูดก็พูดเลยคนยิ่งเสียใจอยู่เข้าใจหรือเปล่าไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นเลย
โอ๊ย นี่
น้ำค้าง
พี่ขุนพี่พูดอยู่คนเดียวเลยนะฉันยังไม่ได้พูดเลย
น้ำค้างมาทิ้งพี่ไปแล้วเนี่ย
ก็รู้แล้วว่าทิ้งอ่ะแหม
เห็นน้ำค้างบ้างหรือเปล่า
ก็พี่เป็นแบบนี้ไงไม่เห็นหรอก ที่ฉันมาหาพี่ฉันแค่จะบอกพี่ว่าตอนนี้อ่ะยายคอยแกป่วยหนักอาการเป็นตายเท่ากันพี่จะไปหรือว่าไม่ไปมันก็เป็นเรื่องของพี่
ทำไม
ยายคอยป่วยเหรอ
เออ
เฮ้ยยายคอยป่วย
เรื่องจริงหรือเปล่าวะ
จริงไง
แล้วทำไมไม่บอกเล่า
ยายคอยป่วยเราไปโลตัสกันเถอะเพื่อน
คุณยืนใจหาย ให้ละหอยรู้ว่า ปะโครยโดนคราง
กูเตรียมซื้อโลงไว้แล้ว
ขาดลูกสองคน
พัดลม
แนบข้างเหมือนปลาที่ค้างติดคา
เอาไง
ย่างเท้ากลับ ขยับขยื่นหวัง จะไปยืน แม่ยาย
เพ้อฝันมึงอะรีบไปเถอะ
ไม่คล้อย สมควร
ไปป้าไปไป ค่อยๆเดินนะจ๊ะป้าป้านี่ก็ดื้อเหมือนกันเนาะฉันบอกให้กินข้าวก็ไม่กิน
ปะคอย
ดื้อเป็นเด็กเลย
ปะคอย
เดี๋ยวค้าเมื่อกลับมานั่นแหละ
ปะคอย
ดูสิเนี่ย
เป็นไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้าง
ไม่สบายก็ไม่ยอมกินข้าวกินยา
ไงบ้าง
รีบมาเลย
ครับ
แหมวิ่งเต้นมาเลยนะ
ตามภาษาคนแก่เป็นลมเป็นแรงเป็นไข้มั่ง
ป้าสวัสดีครับ
เป็นหนักปะเนี่ย
เป็นไงบ้างป้า
จะเป็นอะไรก็รีบเป็นศาลาสี่กำลังว่าง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเต็มแล้วนะ
เอ้ย
มึงนี่พูดจาไม่เข้าหูกูจริงๆ
ไอ้คอย
อะไร
พูดดีๆหน่อย
ไม่ต้องพูด
ซื้อของมาให้ซื้อของมาให้
ทะลึ่งใหญ่นะ ป้าครับพอดีว่า
มึงซื้ออะไรมา
ผมเนี่ยได้ข่าวมาว่าป้าไม่สบายป่วยหนักเลยเป็นไงบ้างครับป้าไปหาหมอกินอยู่กินยาบ้างหรือยังครับป้าคล้อย
ขนมอยู่ในรถ
โอ้ยไม่ต้องถึงขั้นไปหาหมอหรอก เป็นเองเดี๋ยวมันก็หายเองเนี่ยแหละพ่อคุณ
จะหายเองได้ยังไงล่ะครับป้าไม่ได้ต้องกินยาด้วยนะครับป้า
อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ไปนอนเล่นในโรงเย็นไหม
เนี่ย
เอาแม่มึงไปนอนแทนได้ไหม
ปากแกเนาะ
ไปบ้าง
ยังแม่กูไม่ว่าง
ขอบคุณนะคะ
ไป
ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ
เป็นไงบ้างป้า ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ ตกใจหมดเลย
พ่อคุณ ป้าน่ะ
ครับป้า
รู้สึกไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้
ไม่สบายใจเรื่องอะไรครับป้าคอย
คิดมากไปหรือเปล่าป้าก็ไม่รู้นะ
ทำไมล่ะครับ
อีหมูเนี้ยเห็น
ขอบคุณนะคะ
น้ำค้างมันแปลกๆแล้วก็ไม่เจอหน้ามันเลยอ่ะ
ขอบคุณแม่ติ๋วนะคะ
พ่อคุณเห็นน้ำค้างมันบ้างไหมอะลูกฮะ
น้ำค้าง เห็นนะป้า
เหรอ
ขุนเห็นน้ำค้างเมื่อเช้ามืดนี่เองนะป้าคล้อย
เมื่อเช้ามืดที่เองเหรอ
เห็นด้วย
ใช่ครับแต่ว่า น้ำค้างเนี่ย หอบผ้าผ่อน ถุงโอ้โหเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีผู้ชายมารับน้ำค้างไปด้วย
ฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือเปล่านะป้า
ครับ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ผู้ชายคนนั้นหน้าทางน่าจะมีตังค์นะป้าใส่ทองเต็มตัวเลยแล้วก็เอารถ เขาเรียกรถอะไรอะป้าผมก็ไม่รู้จักรถที่มันไม่มีหลังคา
ไอ้รถที่ไม่มีหลังคามันลูดเข้าลูดออกได้อะ
เรียกประทุน
ประทุนนะ
น้ำค้าง ขึ้นรถผู้ชายคนนั้นแล้วก็ขับไปเลยผมเนี่ยตะโกนเรียกน้ำค้างน้ำค้างรอพี่ก่อนแต่น้ำค้างไม่หันมามองเลยป้า
จริง
จริงเหรอพ่อขุน
ผมเป็นห่วงมากเลยไม่รู้ว่าน้ำค้าง
ตะโกนเรียกค่ะ
มันรวยอ่ะ
เนี่ย
แสดงว่าน้ำค้าง
เจอคนดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ครับป้า
มันมีผัวรวยแล้วจริงๆด้วย
รวยหรือเปล่าไม่รู้อะแต่นิ้วเนี่ยนิ้วมือนิ้วตีนเนี่ยใส่แหวนหมดเลยทุกนิ้วเลย
เดี๋ยวมันต้องมีเงิน โอ้ ยสมใจป้าแล้วป้าจะสบายแล้ว
เท้าเขาก็ใส่รองเท้ามันก็เวอร์
กูเห็นน่ะ
พ่อขุนป้าดีใจนะเนี่ยเป็นข่าวดีมากเลยน้ำค้างมันมีผัวรวยป้าก็จะพลอยสบายไปด้วยมันไม่ทิ้งป้าหรอกใช่ไหมสมควร
อ้าว ดีใจซะงั้น
จะมาดีใจอะไรล่ะฮะ
น้ำค้างมันมีผัวรวยก็ต้องดีใจ สิลูก
แกจะดีใจได้ยังไงพระคอย
ทำไมล่ะ
สมมุตินะถ้าเกิดว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันหลอกลูกแกไปขาย
อืม
ตัวไปทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยแกจะรู้เหรอ
ใช่
คนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจเอาความรวยบังตาไงป้า
จริงด้วย
ใช่
เออ
ถ้ามันหลอกช้างล่ะ
อ่า
น่าเป็นห่วงนะป้า
เอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ
ป้าป้า
ไปป้าศาลาสี่
อ้าว
มึงนี่เนาะ
กูยังไม่ตายเลยนะ
ป้าอย่าเพิ่งคิดมากป้าใจเย็นๆก่อนไอ้ขอดก็พูดที่ป้าก็คิดมากไปเรื่อย
ทำยังไงดีวะเนี่ย
ก็มันเรื่องจริงอะ
เออ
งั้นเป็นลมเป็นแรงไปใจเย็น
จะว่าไปขุนก็เป็นห่วงน้ำค้างเหมือนกันนะครับป้า
ป้าคิดออกแล้วล่ะพ่อขุน
ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่ดีเนี่ย แย่เลยนะครับป้า
นั่นน่ะสิ ป้าเป็นห่วงน้ำค้างมันเหลือเกิน ป้ามีเรื่องอยากจะขอร้องพ่อขุนสักหน่อย
ป้าจะขอร้องอะไรล่ะครับ
ขอร้องให้พ่อขุนน่ะไปตามน้ำค้างมันกลับมาบ้านทีนึงเถอะ
โอ้โหป้า
นึกว่าเอาบุญนะพ่อขุนนะ
จะให้ขุนไปตามน้ำค้างที่ กรุงเทพเหรอครับป้า
นั่นแหละนั่นแหละนะพ่อขุนนะลูกนะ
ขุนไม่เคยไปต่างจังหวัดเลยนะป้าแล้วก็ นั่งรถลา เงินผมก็ไม่มีอะป้าผมบอกตามตรงเลยว่า ผมไม่มีเงินนะครับป้า แต่ผมยังอยากไปตามน้ำค้างนะป้าเพราะว่า
เองไม่มีเงิน
คิดถึงน้ำค้างมากเลยนอนไม่หลับเลยครับป้า
ป้านะทั้งคิดถึงทั้งห่วงน้ำค้างมัน
ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
แล้วถ้าเองไม่ไปตามน้ำค้างมาหาป้า ป้าคงกินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอดขวยเอ้ย
อ่ะ
เองพอจะมีเงินบ้างไหมล่ะ
ถามใคร
ถามเองนั่นแหละ
ผมก็ไม่มีอะไรจะให้วะป้า ไม่มีอะไรจะให้
เฮ้ย
มึงก็เอาไปเฮ้ยแล้วมึงจะให้เขาจริงเหรอ
เก็บไว้บ้าง
อะไร
เก็บไว้มันไม่เยอะก็ไม่
เก็บอะไรกูบอกกูไม่มีอะไรจะให้ มดกัดกู
ป้าจะขอยืมเงินให้เป็นค่ารถไปตามน้ำค้างมันหน่อย
ไม่มี ไม่มีว่ามึงอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีจนทั้งนั้นนะแกมาขอยืมอะไรมั่วซั่ว
ผมไม่มีเพื่อนผมก็ไม่มีหรอกครับป้า
ไม่มีหรอก
ถ้าอย่างนั้นป้าก็หมดหวังที่จะเจอค้างมันแล้วใช่ไหม
อยากคุยด้วย
ก็ไม่มีตังค์อะทำไงเล่า
เห็นกรรมอะไรอย่างนี้
จนปัญญาจริงๆครับป้าเรื่องนี้ผมก็ ไม่รู้จะต้องหาจากไหนเหมือนกันครับป้าคอย
ควรเอ้ยสมควร
จ๋าป้า มีอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่พึ่งสมควร
คือว่าป้าเพิ่งเห็นเองนี่แหละเพิ่งสังเกตวันเนี้ย
จ้า จ้า
อุ้ยเองเป็นสาวเต็มตัวแล้วนี่หว่า
ทำไมเหรอจ๊ะ
แล้วที่สำคัญนะผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อุ้ย
เองสวยมากเลยนะเนี่ยลูกควร
บ้าก็บ้านะ
สวยอะ
ป้าพูดจริง
ไอ้คนนั้นสวยนะป้านะ
เขินวะแล้วเนี่ย
ๆเอวแล้ว เอง เอ็งพอจะมีเงินให้ป้ายืมหน่อยไหมล่ะ
โถป้า
ฮะ
มาชมซะดิบดีเลยฉันก็นึกว่าเรื่องอะไรเรื่องเงินน่ะเหรอจ๊ะ
คือป้าอยากเจอน้ำค้างถ้าเอ็งมีเงินให้ป้ายืมนะจะให้คุณมันไปตามน้ำค้างมันกลับมา
ป้า เสียเวลาเนี่ยไปขอคนอื่นเถอะ
ป้าจ๋า
ผิดคนแล้ว
อยู่เฉยๆ
ฉัน ก็อย่างที่รู้กันนะจ๊ะฉันก็เป็นคนจนฉันไม่มีเงินเหมือนป้าหรอกจ้า
ที่งกจะตาย
ป้าก็ไม่มี
เข้าเซเว่นให้ตาย20 บาท
แหม
แกเห็นมันมางานมันซื้ออะไรกินไหม
นี่บาง
ทำไมฮะ
วันไม่ลงเลยเซเว่น
ไม่ลง
หลับอย่างเดียว
ลงไปก็ขอให้เขาออกให้
ทำไมฮะแม่เขาใจดีก็ซื้อของมาให้
ไม่กูไม่ได้ว่ามึงกูว่ามัน
เออ
ไม่ไอ้มันไอ้บิ๊กข้างหลังหมายถึงบิ๊กใช่
วันหลังไม่เลี้ยงแล้ว
ถึงป้าจ๋า
เอ็งไม่สงสารป้าบ้างเหรอ
แต่ถึงแม้ว่าฉันสมควรจะไม่มีเงิน
ฮะ
ไม่มีตังค์
แต่ฉันสมควรก็มีลูกหมูอยู่2 ตัวจ้ะป้า
ไอ้คอได้ยินเปล่า
หมู
นี่ป้าคอยจะยืมตังค์
พี่เข้าใจฉันใช่ไหม
นี่ สมควร
เออ
บอกป้าจะไม่มีตังค์หรอกแต่ฉันมีลูกหมู2 ตัว <laughs> นี่สงสัยจะให้กูขี่หมูไปตามน้ำค้างซะมั้งนะ
ควรกูไม่มีใบขับขี่หมูนะ
แหม
น้ำมันแพงด้วยกูจะเติมยังไงละหมูมึงเนี่ย
นี่ แหม
อะไร
โง่ไงมึงอะ
เออ
โง่ไงก็เรียกไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ควาย
กูโง่ตรงไหนแท้กูขี่หมูกับกรุงเทพเนี่ย
หมูเนี่ยสองตัวเนี่ยมึงไม่ต้องขี่ไปมึงเอาหมูสองตัวของกูเนี่ยไปขายแล้วเอาเงินไปตามอีกครั้งนอน
เออ
โง่จริงๆควายเอ้ย
เออ
จริงด้วย
โง่จังเลยมึงเนี่ยไอ้ขอด
มึงกินข้าวแล้วกินหญ้าวะ
โอ้ถ้างั้น ขายมึง ขายมึงดีกว่ามึงเป็นควายน่าจะได้เยอะกว่า
เออดี
โง่ ทำไมคิดไม่ได้
สามตัว
รอให้หาเพื่อนได้ก่อนจะเลิกคบมึงสองคน เดี๋ยวรอก่อนแป๊บ
ไม่มีทางอ่ะ
โง่จริงๆเลย
แต่ว่าป้าจ๋า
หือ
ฉันน่ะไม่ได้ให้ป้าฟรีๆหรอกนะจ๊ะฉันมีข้อแม้นะจ๊ะป้า
อ่ะ
เอาไปขายเลยป้าไปขายเลยตกลง
อะไรอะลูก
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพี่ขุนจะตามพี่น้ำค้างกลับมาได้หรือว่ากลับมาไม่ได้แต่ว่าพี่ขุนจะต้องแต่งงานกับฉันสมควรเพียงคนเดียวเท่านั้น
เออ อืม ตกลงตามนั้นเลย
โอ๊ย เดี๋ยว
ป้าเดี๋ยวก่อน
ดีว่า
อะไร
ไม่เอา
ดีว่าชี้ว่าดี
อะอะไรอะ
ใจเย็นๆก่อนป้าใจเย็นๆก่อน ป้าอย่าเพิ่งไปรับปากสมควรมัน แต่งงานเลยนะป้า
ตัวร้อนมันเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องนั่นเนี่ยตัวร้อนเปล่าตัวร้อนเปล่ากินยานะให้มันรู้เรื่อง
ป้ารับปากไปแล้ว ทำไมล่ะ
ป้ายกให้ไหมยกไหม
ยกสิลูก
ป้าเดี๋ยว
เฮ้ย
ดี
ก่อน ขอคิดก่อนป้าใจเย็น
มันไม่ได้รักใครชอบคอกันแกเนี่ยผมสองสีหัวงอกแล้วแกให้มันแต่งงานกันนะแกถามมันหรือยังอะ
อะไรนักหนาล่ะพอมันไม่ได้รักกันเดี๋ยวแต่งกันไปมันก็รักกันเองนั่น
เออ
ไอ้ทำไมแกพูดบ้าๆอย่างนี้ล่ะทำไม
แหละ มึงอะไรนักหนา
เอ้ย ไอ้คอร์ด
โอ๊ย
ป้าคอร์ด
มันไม่ได้รักใครชอบคอกัน
อะไรวะ
มึงรักมันเหรอมึงก็ไม่ได้รักคน ที่รักมันก็มีแกถามหรือยังอะ
ใครว่ากูไม่เห็นมีเลย
ทำไมแกไม่มองล่ะมองเนี่ย
เฮ้ย
มอง
ไอ้คอร์ด เดี๋ยวก็คอยก็แย่หรอก โอ้โหแต่คน้แก่นี่เก่งเหลือเกิน
โอ
พูดผิดพูดใหม่คอย
กับเมียมึงไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
กับเมียเก่งไม่ได้เดี๋ยวนอนกับหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดผิดพูดไหม
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ทำไม
ก็ป้าไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะทำยังไงล่ะโอ้ยเห็นแก่ตัวเหรอ
เอ้ย
พูด
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้ชิบหาย มึงทำกับกูขนาดเนี้ยมึงไม่ต้องเรียกกูป้าก็ได้
เออมึงพูดเองนะคอย
ไอ้เวน
เอ้ย
นี่มึงยังไงเนี่ยฮะ
ไอ้500
ผายไม่รู้จัก
ป้า
ผู้หลักผู้ใหญ่
ป้าเจ็บหรือเปล่า
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรขึ้นหน้ามันเนี่ยอารมณ์
เดี๋ยวขอคุยขอปรึกษากันก่อนนะป้า
พอคุณ
เอาไงดีไอ้คอร์ด
ช่วยป้านะ
ถ้าเกิดว่า
ไม่มีทางเลือกแล้ว
ไม่มีหมูไปขายเนี่ยคงไม่ได้ไปตามน้ำค้างแน่เลยว่ะเพื่อน
เอางี้
ไม่แต่งก็ไม่ต้องให้นะ
ตอนนี้นะมึงตกป่าละคำไปก่อน
เอ้าแต่เขาแต่งงานน่ะ
ตกคำไปก่อน ก็เดี๋ยวเวลาส่งตัวเข้าหอเนี่ยเรามานัดกันพอถึงเวลาส่งตัวเข้าหอมึงดับไฟให้มืดเลยเอาแบบไม่เห็นอะไรเลยแล้วมึงย่องออกหลังบ้านไปเดี๋ยวกูเดินเข้าหน้าบ้านที่เหลือกูกับอีควรกูจัดการเอง
อืม
แต่พอมึงดับไฟปุ๊บมึงอย่าเผลอมาออกหน้าบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะมามั่วกับกูเข้า
อุ๊ย
ทำไม เปลี่ยนป้ายคณะเลยสอนรามน้ำเบล เดี๋ยวกูเอามึงอยู่ด้วย
ยังไงอะ
คิดได้นะมึง
เรียกกูมาทำไม
พ่อคุณ นึกว่าช่วยป้าเอาบุญน่ะสักครั้งหนึ่งไม่ได้เหรอลูก
เออ ได้ครับป้า ตกลงแต่งก็แต่งครับป้า
อุ้ย สมควรได้ยินไหมลูก เขายอมแต่งงานกับเองแล้ว
จ้าป้าแต่งเลยจ้า
ป้าก็
ขอบคุณจ้า
ใจเย็นๆนะป้ารอน้ำค้างกลับมาป้าก็ต้องกินอยู่กินยาด้วยนะป้ายิ่งไม่สบายอยู่
อ่ะ
ป้าขอบใจนะ
ไปขอดพาป้าไปนอนก่อน
ขอบใจขอเองเจริญเจริญนะ
ไป
ครับป้าครับ
พ่อคุณนะ
ป้าไปพักนะ
พักผ่อน ค่อยๆลงค่อยๆเดินเดี๋ยวล้ม ไป
สมควรขายเว้ย โอ้โห เป็นคนยังไงเนี่ยไอ้คอร์ด ตะเชนจ้างมาวะเนี่ย
เปล่า
สมควรขายหมู
พี่คอย
ที่ขุนสู่กทม ตามคนหัวหมอ ลืมแม่
แต่งงานแล้วนะ
น้ำค้างทำได้ ไรข้อแม้
มางานฉันด้วยนะ
ลืมพระคุณแม่ จบมวน ทิ้งข้าวที่เขียว ทิ้งเขียวให้คอยปล่อยให้ แม่คลอยคร่ำครวญ
ที่รัก แต่งงานกันนะ
ใครที่รัก ลิ้นเป็นอะไร
สมควรลงทุน
ไม่ห้ามกันเลยนะ
เต็มที่ เพื่อหวัง ให้พี่เคียงข้างทรจังพี่คุณจ้า
ปล่อย
พี่จงกลับมา
สมควร
โดยด่วน
ทำให้ดี
ฉันขายลูกหมู ให้เขาเอง
ๆลูกสาวใครเนี่ย
วันนี้แม่แอน วันนี้ ไม่แจ้ง ก็จวน
ปล่อยได้แล้ว
เฮ้ย
รู้แล้ว
เฮ้ยแป๊บนึง
อะไร
เฮ้ยพี่ไปโดนอะไรมา
อะไร
เนี่ยไปโดนอะไรมา
ตรงไหน
เนี่ย
เอ้ย
ไปแล้วนะ
เหม็นน่ะ
สมควร ทำไมนิสัยแบบนี้เนี่ย
ไปไปไป
ไม่ตามไปเอาเงินไง
กูเหรอ เดี๋ยวรอกู
ชมการ
ควรเงิน